ห้าหกเจ็ดแปดเก้าศูนย์ ศูนย์หนึ่งสอง สามสี่ห้า หกเจ็ดแปดเก้าศูนย์ศูนย์ ศูนย์หนึ่งสอง สองสามสี่ห้า ห้าหกเจ็ดแปดเก้า ศูนย์ เจ็ดหนึ่งสอง สามสี่ห้า ห้าหก เจ็ดหนึ่งสองสามสี่ ห้า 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 เจ็ดหนึ่งสอง หนึ่งสอง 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 หนึ่งสองสามสี่ ห้า ห้า หนึ่งสองสามสี่ ห้า เจ็ดหนึ่งสองสามสี่ ห้า โอเคไหม
โอเคนะ
เองตรงนี้ ใส่ถ่านแล้ว เอาเอาไปตรงนู้นฮะ
กินแต่เหล้า กินแต่เบียร์ น้ำไม่ไปกินเลย
เจ็ดหนึ่งสองสามสี่ห้า
น้ำพอดีเลยนี่
กินแต่เบียร์ เหล้าชอบเลย
เจ็ดหนึ่งสอง สามสี่ ห้า ครับผม
เป็นบรรยากาศครับไหว้ครู ฤาษีเตโชนะครับสิหนังนะฮะอันนี้ก็เป็นปีที่เท่าไหร่แล้วล่ะนะฮะนับไม่ถ้วนเหมือนกันนะครับ เราก็มาถ่ายทำ เหมือนเดิม นะครับนี่คือบรรยากาศเช้าๆนะฮะ ยังอยู่หน้างานอยู่เลยนะครับ เดี๋ยวให้ชมบรรยากาศไปเรื่อยก่อน นี่ครับที่เขาบวงสรวงนะครับครูบาอาจารย์ ฐานใหญ่เลยนะฮะนี่เป็นรวงข้าว นะครับ นี่นะฉัตรรวงข้าวนะครับ เดี๋ยวมีโอกาสจะไลฟ์สดให้ดูนะฮะ เดี๋ยวต้องดูก่อนว่าสัญญาณดีขนาดไหน ปู่ฤาษีเตโชนาคาสินังนะครับ อยู่ที่สระแก้วนะครับท่านผู้ชม นี่คือบรรยากาศนะครับ เช้านี้เลย นะฮะ ก่อนที่จะเข้าพิธี ลอตเตอรี่ก็มีทุกอย่างก็มา นะนี่ใบสี นะอันนี้เป็นวันจันทร์ด้วยนะครับ วันจันทร์คนก็จะทำงานกันหมดนะฮะ นะก็เป็น พิธี
พระอาจารย์ วันลบกับพระอาจารย์อีกหนึ่งองค์จุดธูปให้ปู่หน่อยนะครับ เดี๋ยวผมจะบอกอีกครั้งหนึ่งนะ เอาเทียนชนวนมาด้วยลูก เอาเทียนชนวนมาด้วย
ห้าร้อยหกสิบสองแรมหกค่ำเดือนสามปีจอ จันทรวานมาคมาศสัมฤทธิโศกยุทธศักราชหนึ่งพันสามร้อยแปดสิบ คริสตศักราชสองพันสิบเก้ามหาศักราชหนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบ รัตนโกสินทร์สองพันสามร้อย
มึงอะไรกันนักหนีนักหนาเนี่ยงานใคร
สอง สองร้อยสามสิบเจ็ดสุรคติเป็นปุ เป็นปกติสุรทิน จันทรคติปกติมาศปกติวาน ฤกษ์เหมาะสมควรแล้ว
อาจารย์พลบครับ
เก้านาฬิกายี่สิบสามนาที
มาด้วย ครับนิมนต์ครับ
กราบนิมนต์พระเดชพระคุณ ครูบาอาจารย์ สาธุสาธุพุทโธสัพพยยุตยาโน ธัมโม โลกุ ตโรวโร สังโฆ มังคลพันโตจะอิเจตังรัตนาตยังเอตัสสะ อานุภาเวนะสัพพทุกขา อุปัตถวา อันตรายาจานัสสันตุสัพพโสที
อ่า เอาเลยลูก
ภวันตุโน พุทธังเทวานังชัยมังคลัง ธัมมังเทวานังชัยมังคลัง สังฆังเทวานังชัยมัง คลัง พุทธบูชามหาเตชะวันโตธัมมบูชามหาโภควโห
อ่า ตีไม่มีมาใส่อีกดอกหนึ่งเดินขึ้นไปนั่งก็ได้ลูก ไม่ติดใช่ไหม
สังฆบูชามหาโภควโหติโนเสถังอภิปูชยามะ
รถไปเปิดไว้สองอัน เดี๋ยวจับรวมกันเด้อนะรวมกัน ครับผม เอ่อเกาะรวมกันนะครับ จุดทางนั้นทางด้านนี้ก่อนแล้วก็ทางด้านนี้อ้าวแล้วตรงไหนก็ได้จุดเลย
พุทโธ สัพพัญโย
ทูบ
ตยาโน ธัมโม โลกุตโรวโร สังโฆมาคา ภะลา
แล้วขอกราบราธนา
โต จา
นะครับครูบาอาจารย์ทุกท่านจุดธูปให้ปู่ด้วยจ้ะ
อิ เจ
ทุกท่านเลยครับ
ตังรัตนัตตยัง เอตัสสะ นุภาเวนะ สัพพทุกขา อุปัตถวา อันตรายา จะนาสันตุ สัพพโสติภวันตุโน
กราบอาราธนานิมนต์ทุกท่านเลยครับนะจุดธูปครับผม นะ ทุกท่านเลยครับ ครูบาอาจารย์ นะทุกท่าน ก็ต้อง ขออภัยด้วยนะครับปู่บางท่านยังเดินทางมาไม่ถึงว่ามาจากเชียงใหม่กัน มีแต่หน่วยทองแดงเท่านั้นที่มาถึงแล้วนะไม่ได้หลับได้นอนกันเลยทั้งคืน นะ แล้วก็ยังติดตามกันมาอีกเรื่อยๆเย็นนี้นะครับผม อันนี้ก็ยังไม่ได้นอนเหมือนกันนี่ เออถอดแว่นเลยลูก อ้าวกุญแจใครหายนะครับกุญแจรถยนต์โตโยต้าแต่ไม่รู้ว่าวีโก้หรืออะไร แต่ก็จะเป็นโตโยต้าแน่นอนมาก็ปู่เด้อ นะกุญแจ รุ่นไหนกดชึบติดชับ เอาหายนะครับกุญแจใครหายดูด้วยใครเอารถโตโยต้ามาดูกุญแจด้วยลูก
ตั้งใจกล่าวคำบูชาพระรัตนตรัยพร้อมกัน หันธรรมยังพุทธัสสะภะคะวะโตปุปภาคณมการังกะโรมาเส
นะโม ตัสสะ
ภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ อิมินาสกาเรนะ ตังพุทธังอภิปูชยามะ อิมินาสกาเรนะ ตังธัมมังอภิปูชยามะ อิมินาสกาเรนะ ตังสังฆังอภิปูชยามะ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิ สวากขาโต ภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนัมมัสสามิ สุปฏิปันโน ภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนามา มิ สัมมันตา จักกวาเลสุ อาตราคาจันโตเทวตา สัทธัมมัง มุนิราชสา สุนันตุ สักขโมกขทัง สักเค กาเม จะโรเป เคเรสิขะระตะเต จันตะเลเค วิมาเน ทีเปรัติ จะคาเม ตะรุวนะขหะเน เหะวัตุมหิเกติ ภูมาจยัน ตุเทวา ทาละทาละวิสเม ยักขะคันทัพพนาคา เตตันตา สันติเก ยัง โมนิวะราวจนังสาธวเม สุนัน ตุ ธรรมสา วนังกาโล อะยัมพทาน ตา ธรรมสา วนังกาโล อะยัม ภะทันตา ธัมมัสสะ วนากา โล อะยัม ภะทัน ตา นาบัดนี้ ข้าพเจ้าจะขอน้อมกล่าวประเดสถาน จุลี พระสงฆ์น้อม เป็นเสื้อเตียงที่รู้ เทพยดาเจ้าจง เปรตเปรตกลางโลก อโนตาสันโน องค์พระมหากษัตริย์ พระสุริยวงศ์อันเรื่องเดชอีกเท้าไทย เท เวศ ทั่วทุกทิศาสาธุ สักขี ข้าพเจ้าจะขออัญเชิญ เทพยดาเจ้า ที่อยู่ในช่องชะกามาปจรสวรรค์กาเม อยู่ในกามภพอันจังหวัดวงจะรูปี เทพยดาเจ้าดำรงอยู่ในรูปภพคิริสิขรตเต อยู่ในห้องมหันนบสิ่งคนขีดและคุณเขา จันตะลิเคเทพยดาเจ้าอยู่เนืองแน่นในอากาศวิมา เน อยู่ในวิมานมาอาจรัตน มนเทียนทอง ที่ปีรเท เทพยดาเจ้าที่อยู่ในพิชัยราชรถแก้วและเรือนหลวงจักขาเม เทพยดาเจ้าทั้ง ปวงที่อยู่ในบ้านน้อยและเรือนใหญ่ตารุวนะคหาเน เทพยดาเจ้าที่สิงสถิตบนต้นไม้พฤกษสารเคหะวัทุมหิเขตเต เทพยดาเจ้าที่อยู่ในพิชัยราชรถแก้วและเรือนหลวงจักขาเม เทพยดาเจ้าทั้ง ปวงที่อยู่ในบ้านน้อยและเรือนใหญ่ตารุวนาคหานีเทพยดาเจ้าที่สิงสถิตบนต้นไม้พฤกษสารเคหะวัทุมหิกิติเทพยดาเจ้าที่อาศัยอยู่ตามบ้านเรือนไรและโรงนาภูมาเทพยดาเจ้าที่อาศัยอยู่ในพื้นภูมิภาคจายันตุเทวาเทพยดาเจ้าทั้งหลายเอ่ยวันนี้ข้าพเจ้าจะขออัญเชิญท่านให้เสด็จลงมาสโมสรประชุมช่วยทาลาทาลาวิสมิ เทพยดาเจ้าที่อยู่ในห้วยเหวผาฝั่งน้ำและบนบกก็ไม่ได้เสมอกันยักขะคันทัพพนาคาใช่แต่เท่านั้น อีกคนท่านและนาคราชยักษาผู้เป็นใหญ่เทท่านตาสันติเกยังเทพยดาเจ้าที่มีความสุข ทุกตำบลมุนีวรวจนัง อีกทั้งฤาษีมุนีนาถทุกแห่งหนทันที่ศักดิ์สิทธิ์ฤทธิรุนด้วยตบะเดชะสาธโวดุกรเทพยดาเจ้าทั้งปวงมีจงกเกษมสารตามอันดับสุนันตุจงให้ โส สดับ อัตถธรรมลำเลิศธรรมสวนากาลู ซึ่งธรรมของพระพุทธเจ้านี่แหละประเสริฐในโลกนี้อายัมพทัน ตาวันนี้ข้าพเจ้าจะขอเชิญท่านให้เสด็จลงมาสโมสรประชุมช่วยอำนวยอวยพระพรชัยให้กับพ่อปู่ฤาษีเตโช นาคากสินัง ที่อยู่อาศัยในสถานที่นี้ ในการจัดงานบูชาครูไหว้ ครูเคารพครู ขออัญเชิญทุกพระองค์ท่าน จงเสด็จลงมาตามลำดับเชิญเสด็จลงประทับณพระพลาพิธีณสถานที่แห่งนี้ ขออัญเชิญทุกพระองค์จงเสด็จลงมาณกาลบัดนี้เถิดพระเจ้าข้า ตามตำราเรียนรู้ไหวครูก่อน ขอยกก่อน ประนม ก้มเก สา ต่างดอกไม้ธูปเทียน และมาลา ที่เรียนมาจนครบ จบทาง กลอน ทั้ง ครูสอนครูหาด ได้จัด สรร เข้ารบท่าน ทุกครั้ง ที่สั่ง สอน ทั้งครูพักลักจำ กล่าวคำวอน โลกขอพร เพลียงพล้ำจงอภัย ตาม แนวทาง ที่ภาคเพียร ได้เรียนหัด สารพัดศิษยา ได้อาศัย อักขระเลขยันต์ ภาษาไทย ขอกราบไหว้ นอบนบ ครบทุกองค์ ทั้ง เวทมนต์ คาถา ไสยศาสตร์ ที่สามารถเรียนมา ตาม ประสงค์ ไว้ ทั่วไป ไม่จำเพาะและเจาะจง น้อมจำนง ระลึก ถึงซึ่ง พระคุณ เป่าสั่ง เป่าสั่งสั่ง สาธุสาธุ ข้าพเจ้าจะขออัญเชิญ พระวิษณุ กรรมก่อนขอยกร ประนม
เอฟเฟกต์ลงนิดนึง
องค์เกียง สา เพราะว่าท่านนั้น เป็นผู้รู้เรื่องการอยู่ทาง ขอเชิญท่านเสด็จมาด้วยช่วยสร้างโรงราชพิธี ยาวเรสามสิบหกห้อง ซึ่งจะได้เป็นที่รับรองปวงเทพเทวา ที่จะได้ อัญเชิญมาประชุมกันในวันนี้ณสถานที่ แห่งนี้ เถิด โอมครุเทวนะมะโอมครุวิษณุกรรมนะมหาโอมครุเทวนะมะโอมครุวิษณุกรรม ข้าพเจ้าขอน้อมกราบสักการะนมัสการถึงพระวิญญาณขององค์บรมครูองค์พ่อปู่พระวิษณุกรรม ข้าพเจ้าจะขอน้อมกราบสักการะบูชาวันนี้พ่อปู่ฤาษีเตโชนาคากสิดังจะขอทำการบูชาครูไหว้ครูเคารพครูและจะขอพิธีกรรมในการสร้างอัญเชิญและเททองหล่อองค์พ่อปู่ฤาษีตาไฟข้าพเจ้าจึงขอน้อมกราบสักการะบูชาขออัญเชิญองค์พ่อพระวิษณุกรรมได้มีมหาเมตตาเสด็จลงมาสร้างพระพลาที่ประทับรองรับเหล่าเทพเทวาที่จะได้อัญเชิญมาในวันนี้ขอพระองค์ท่านได้ทรงมีมหาเมตตาเสด็จลงมาณกาลบัดนี้เถิดพระเจ้าข้า โอม สิกเนสายนมหา โอมสิกเนสายนมหา โอมสิกเนสายนมหา ข้าพเจ้าขอน้อมกล่าวสักการะบูชาต่อบารมีญาณขององค์พ่อบรมครูปู่พระพิฆเนศขอพระบารมีญาณของพระองค์ท่านได้ทรงมีมหาเมตตาเสด็จลงมาประทับประดิษฐานณสถานที่แห่งนี้ขอให้มาเป็นประธานเป็นทิพยานในการประกอบพิธีกรรมในจันในการจัดงานบูชาครูไหว้ครูเคารพครูและเททองหล่อองค์พ่อปู่ฤาษีตาไฟก็ขออัญเชิญบารมีญาณของพระองค์ท่านได้ทรงมีมหาเมตตาเสด็จลงมาณสถานที่นี้ขอให้มาช่วยขจัดปัดเป่าปัญหาและอุปสรรคทั้งหลายทั้งปวงในการจัดงาน